ตำแตงแอปเปิลนะคะ แล้วก็ปลาหมึกกุ้งค่ะ ผสมกัน ตำมาก็ได้แบบนี้นะคะ น่ากินมากค่ะ อร่อยค่ะ อืม สุดยอดเลยค่ะ น่ากินไหมคะ มากินด้วยกันค่ะ อ้าย เอาคลิปสั้นสักคลิปหนึ่งเนาะ อืม น่ากินไหมคะ อืม สีน่ากินมากเลยค่ะ น้ำ แซ่บแซ่บแซ่บ